สวัสดีค่ะ มาชวนหาเวลาในการออกกำลังกายกันให้บ่อยเท่ากับเวลาที่เรารับประทานอาหาร หรือเราใช้ในการพักผ่อนดูเล่นเฟซดูทีวีหรืออะไรก็ตามของเรานะคะนำจะบอกว่าการออกกำลังกายสำหรับร่างกายของเราในทุกๆวันมีความจำเป็นมากค่ะ เพราะร่างกายของเราต้องสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ร่างกายเนื้อเยื่อเส้นเอ็นต่างๆของเรานะคะ มีความจำเป็นต้องสร้างกล้ามเนื้อเพื่อที่จะใช้ในการพยุงกระดูกสันหลัง แล้วก็พยุงแกนกลางของร่างกายให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะ และการที่เราจะต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ย นอกจากอาหารโปรตีนที่ช่วยในการสร้างกล้ามแล้ว สิ่งสำคัญที่กระตุ้นให้โปรตีนสร้างกล้ามนะคะ ก็คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเลือกในรูปแบบที่เราชอบ เลือกในรูปแบบที่เราถูกใจ เราจะได้ มีความสนุกแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้บ่อยๆนะคะ นำบอกกับทุกคนเสมอๆนะคะ ว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ย ให้เราเลือกอะไรก็ได้ เพราะนำต้องการให้ทำแบบนี้ได้ในทุกๆวันนะคะ นำไม่ได้ต้องการให้ทำหนึ่งครั้งแล้วจบ หรือทำหนึ่งวันแล้วหยุดไปเลยเป็นเดือนแบบนี้นะคะ เพราะว่าการทำที่ทำแบบต่อเนื่องในทุกๆวันเนี่ย จะทำให้ร่างกายสามารถสร้างกล้ามเนื้อ ร่างกายสามารถเป็นกิจกรรมต่อเนื่อง เป็นวินัยต่อเนื่องที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงได้อย่างจริงจังค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างนำนะคะ ถ้านำไม่ได้ฝึกโยคะ ซึ่งนำฝึกอยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว นำก็จะ มี activity อื่นๆ เช่น นำวิ่งโรลเลอร์เบดนะคะ หรือนำอาจจะขี่จักรยาน นำอาจจะไปว่ายน้ำนะคะ activity เหล่านี้ค่ะ เป็นอะไรที่เราสนุกที่จะทำนะคะ นำแนะนำให้ทุกๆคนเลยนะคะ หาให้มากกว่าหนึ่งอย่างในชีวิตของแต่ละคน เพราะว่าวันนี้เราอาจจะเบื่อมากๆก็ได้สำหรับการฝึกโยคะ เราอาจจะเบื่อมากๆก็ได้สำหรับการขี่จักรยานสมมุตินะคะ ดังนั้นเราสามารถหาเพื่อที่จะวันนี้ฉันทำอย่างที่หนึ่ง วันต่อไปฉันก็ทำอย่างที่สอง สาม สี่ เวียนไปเรื่อยๆ แล้วพอครบ สาม วัน สี่ วัน หนึ่งอาทิตย์แล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มทำใหม่นะคะ นำต้องการให้เวียนทำซ้ำแบบนี้ทุกๆวัน เพราะสังเกตร่างกายเราเรายังทานอาหาร เรายังต้องทานน้ำ เราต้องทำอะไรบ่อยๆ ซ้ำๆในทุกๆวัน เรายังต้องนอนในทุกๆวันนะคะ ดังนั้นออกกำลังกายเช่นเดียวกันค่ะ พยายามใส่ activity นี้นะคะ ให้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉันจะต้องทำในแต่ละวัน สร้างเป็น checklist ไว้เลยนะคะว่า เฮ้ย วันนี้ฉันได้เริ่มออกกำลังกายแล้วหรือยังนะคะ นำบอกทุกคนเป็น สิ่งที่ดึงกำลังใจขึ้นมาให้สม่ำเสมอคือ วันนี้ฉันยังกินข้าวได้เลยอะมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นนะคะ แล้วทำไมการออกกำลังกายนี้จริงอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าการนั่งทานข้าวของเราในแต่ละมื้อด้วยซ้ำนะคะ ทำไมการออกกำลังกายเราถึงทำไม่ได้อะในแต่ละวันทั้งๆที่เราทำแค่หนึ่งหนต่อวันเท่านั้นด้วยซ้ำนะคะ ลองดูนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะดึงการออกกำลังกายแบบนี้เข้ามาสู่การกระทำทุกวันได้ รักอย่างเดียวเลยค่ะทำด้วยรักทำด้วยความรู้สึกที่ดีทำด้วยความสุขที่จะทำนะคะ หาสิ่งนี้ให้เจอค่ะ หาให้เจอว่าเฮ้ยฉันชอบอะไรแล้วฉันจะได้ทำแบบนั้นในทุกๆวัน แล้วก็เลือกสิ่งนี้ค่ะ มาเป็น activity ในการสร้างกล้ามเนื้อในการทำให้ร่างกายแข็งแรง มาออกกำลังกายกันในทุกๆวันนะคะ